สวัสดีค่ะ แม่เนี่ยชอบสั่งผลไม้มาใช่ป่ะสั่งออนไลน์มา ก็คือส่วนมากจะดีแหละ แต่เจ็บช้ำจากการสั่งเนี่ยก็หลายครั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งเลยที่เจ็บมากก็คือแบบไม่ส่งเลยแบบบล็อกหนีไปเลยอะ
ทุเรียนบ้างคะ
ทุเรียนใช่แต่ว่าร้านเนี้ย โดนเอาอีกละส้มตอนนี้กำลังฮิตกินส้มจุกมากส้มจุกเอฮิเมะมันจะเป็นส้มจุกอะ
ต้มจุกคืออะไรคะ
แล้วดูนี่
ส้มแบบ อร่อยเนี่ยคือ
โบ๊ะ
ครั้งเราอะเคยสั่งร้านนี้หลายครั้งแล้วร้านนี้เราเคยสั่งทั้งเชอรี่ทั้งส้มจุกไม่เคยมีปัญหาแต่ครั้งนี้แม่ว่ามันมีปัญหาแน่เพราะว่า
มันเป็นอย่างนี้
มันไปแม่ดู status เวลาเขาส่งเขาจะส่ง status มาให้ใช่แบบว่าสถานะพัสดุอยู่ที่ไหนทีนี้เนี่ยมันไปค้างอยู่ที่ศูนย์กระจายสินค้าจตุจักรซึ่งมันเป็นศูนย์ของบ้านเราเนี่ยแหละ3 วันวันแรกที่ค้างพออีกวันแม่ก็ทักไปเลยนะเพราะแม่รู้ว่าอากาศมันร้อนแล้วเขาไม่แช่เย็นส้มมันจะเสียเพราะส้มพวกนี้ปกติเขาต้องอยู่ในห้องเย็นใช่ไหมเสร็จแล้วถ้าเขาส่งเลยวันนั้นมันจะไม่มีปัญหาเหมือนรอบที่แล้วแต่เนี่ยเขาไม่ส่งแม่ก็ทักไปถาม
แม่อย่า
ศูนย์กระจายสินค้าของไอ้ที่ส่งอ่ะเราอย่าไปพูดชื่อยี่ห้อซึ่งเขาก็บอกว่าตอนนี้พัสดุเยอะจะช้าหน่อยเราก็บอกว่ามันเป็นส้มนะคะจนเราไม่ไหวแล้วอ่ะ3 วันเราก็เลยเมื่อวานเนี้ยเราก็เลยทักไปที่ร้านบอกว่าส้มจะเสียนะคะเพราะว่ายังไม่ได้รับของทางร้านก็เช็คกับทางพัสดุไปให้อ่ะเขาก็วันนี้มาส่งพอมาส่งสภาพเป็นแบบนี้
ยิ้ว
คือมันเน่า
นัชชาสภาพเป็นไงคะ
เหม็นน้ำไหลออกมาแล้วเราลองแกะออกมาชิมด้วยเนี่ยมันขมปีเลยอ่ะมันแบบมันเสียเดี๋ยวเราจะเอาให้ดู
เละ ผมปิด
คือเนื้อข้างในอ่ะ เดี๋ยวนะ เนื้อข้างในอ่ะมันก็เป็นเละๆแบบเนี้ยช้ำๆเละๆอ่ะคือไม่รู้จากกล้องดูออกก่อนแต่ว่าพอจับไปรู้อ่ะเนี่ยคือมือเหนียวเละแหนะๆหมดเลยอ่ะเนี่ยแล้วทีเนี้ย
กลิ่นมันก็เหม็นๆด้วย
เหม็นมากแล้วเราก็บอกเขาว่ามันเสียหมดเลยเนี่ยลูกที่พอจะหน้าตาดูได้อ่ะคือหน้าตาดูได้แต่หลวมนะเนี่ยเขย่าดูดิใช่ป่ะมันคอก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 ข้างในเนี่ย เดี๋ยวอันนี้คือที่เละอีเทะมากเนี่ยที่เละๆเนี่ยดำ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 แล้วก็แตกนี่เน่าเน่าเนี่ยดูดิ
ป้ากวงอันนี้กินได้แค่ลูกเดียว
ไม่ได้นี่กินไม่ได้ดำปิ๊ดปีอย่างนี้นะชาอันนี้ก็เนี่ยอันนี้ก็ขอกแขกขอกแขกเนี่ยอยู่เนี่ยเห็นไหมลองเขย่าดูดิอ่ะ
นี่มันได้หนูได้ถึงตึ๊บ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 
อันนี้คือเป็นอันที่แกะแล้วเพราะว่าเราจะลองแกะมาว่าข้างในเป็นยังไงคือลูกที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ยแล้วพอแกะออกมา ข้างในมันก็จะดำๆแล้วก็แบบมันจะเป็นแฉะๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะเป็นแฉะๆอย่างเงี้ยมันจะกินเข้าไปได้ไงแล้วแม่ก็เสี่ยงชีวิตลองชิมเข้าไปด้วยนะ
ตายไหม
ขมปี๋ลองคายออกมาพี่สาก็ชิมเป็นไงรสชาติมันคือเสียมันเน่าๆแล้วอ่ะมันใกล้เน่าเต็มที่แล้วอ่ะกินไม่ได้
หนูอยากจะกิน
เนี่ย
ตอนแรกอะเปิด
อันนี้
ลูก
มาอะร้อนมากเลยนะใน
กล่องมาถึงคือกล่องร้อนจี๋เลยตัวกล่องอากาศเมืองไทยตอนนี้มันร้อนแล้วตัวเปิดมานี่คือไอร้อนพุ่งออกมาเลยอะฮะ
ร้อนจี ไอร้อนพุ่งจี
แล้วที่แคมุนทำอะไรอยู่คะ
ใช่ คือเขาบอกเราว่าให้เราอะถ่ายรูปไปเคลมเราอะถ่ายไปแล้วแต่เขาบอกว่าให้เราอะแยกส่วนที่มันดูเสียเละเทะมากๆเนี่ยกับส่วนที่ดูดีให้เขาจริงๆอันนี้มันไม่ดีนะพี่สาดูดีเป็นอย่างเงี้ยไม่ดีอันนี้คือส่วนเสีย
ประสาท ประสาท
อ่านได้ดีกี่ลูกคะ
อันนี้ก็เสียเนี่ย
อ่าเสียหมดเลย
อันที่ดีได้
อันนี้ที่ดู look good นะอันเนี้ย
ลูกกูดคืออะไร
อันนี้ไม่ได้ look good คือดูดี
ลูกกูคือ
ลูกกูดคือ
อันนี้คือดูดีกว่าอันนี้คือเสียไหมเนี่ยมันดำๆอ่ะ
อันนี้ลูกกูดใช่ไหมอันนี้ลูกกูดเหรอป้ากวง
look good ไหมมันหลวมมากอ่ะให้ก็ได้อ่ะ
ลูกกูด
อันนี้ไม่ได้เนี่ยดำไปหมดเลย
ดำที่ผีเลย
มันก็ไม่ได้ลูกกูแต่ว่ามันก็พอจะ
เนี่ยเขาให้เราถ่ายแยกเขาบอกว่าเขาจะเคลมให้แต่ให้เราอะถ่ายแยกส่วนที่เสียกับส่วนที่ดีแล้วให้ขอดูเนื้อข้างในด้วยแล้วเราต้องมานั่งแบะเนื้อให้เขาดูเพื่อจะเคลมป่ะ
แบบ
แบะเนื้อเขาขอดูเนื้อหมดเลยเราต้องแกะทุกลูกป่ะ
อ๋อน่าส่งคลิปวิดีโอนี้ให้เขาดูแล้วกันดีไหม
หรอ
นี่ไงแบะดูก็แบบนี้นี่
อ่ะเป็นไงคะ
นี่เป็นน้ำแฉะๆอย่างนี้
อ่า
เป็นน้ำแฉะๆหมดเลยมันกินไม่ได้
กินไม่ได้เลย
แล้วก็จริงๆอ่ะเราถ่ายเราแกะถ่ายรูปแล้วก็เอาใส่กล่องแล้วไปทิ้งแล้วนะ
เน่าขนาดนี้ค่ะ
แล้วเขา เนี่ยดูดินี่อ่ะดูลูกนี้เลย
นี่ แบะ นี่ชัดไหม
พี่สาอาวางตรงนี้เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปให้เขาดู
ชัดไหมนัชชาชัดไหม
ชัด
คือคราวที่แล้วแม่ซื้อร้านนี้มัน499นะกล่องหนึ่งอ่ะรอบนี้มัน550เหมือนราคามันขึ้นหน่อยก็ยังซื้อเพราะว่าคราวที่แล้วซื้อแล้วมันดี ดูคราวนี้ดิเป็นแบบเนี้ยจ้า
นัชชาต้องทำไงดีคะ
ต้องทำไงดีคะ
โทรไปเคลียร์กับร้าน
เนี่ยส่งไปให้เขาดูแล้วล่ะเนี่ย
อ๋อโอเค
ข้อคิดเนี่ยก็ไม่แน่ใจเลยคือขนาดเราซื้อร้านเนี้ยคือเราก็ดูรีวิวแล้วนะว่าดีคนซื้อเขาเยอะแล้วเราเคยทดลองซื้อไปหลายครั้งแล้วร้านเนี้ยก็ดีมาตลอดมีครั้งเนี้ยที่มีปัญหาเราก็จะไม่บอกชื่อร้านเขานะเพราะว่าเขาก็คงไม่ได้ตั้งใจหรอกเพราะว่าเราคิดว่าครั้งเนี้ยความผิดมันอยู่ที่ขนส่งเพราะขนส่งเอาไปดองไว้ที่ศูนย์กระจายสินค้าตั้ง 3-4 วันอ่ะแล้วมันแบบแดดเปรี้ยงขนาดเนี้ยฉะนั้นมันร้อนเมืองไทยตอนนี้ฉะนั้นมันก็เลยเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวแม่จะลองแกะลูกที่มันเหมือนลูกกูดดูนะว่ามันกินได้ป่ะ
ลูกกุสลูกกุส
อันนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยได้เห็นไหมพี่สาลูกที่
น่ากิน
อ๋อมันจะแข็งแข็ง
ดูเหมือนกินได้จะมีแค่4ลูกจากประมาณเนี่ย10กว่าลูกอ่ะเนี่ยถ้ากินได้จะเป็นแบบนี้นี่แบบนี้
ว้าวน่ากิน
อย่างนี้นะคะ นี่สวยงามเห็นไหมเนี่ยข้างในจะไม่เป็นแฉะๆเหมือนอย่างนี้ถ้าเกิดอย่างเงี้ยดูแฉะๆอย่างเงี้ยอ่ะให้ดูอย่างนี้คือกินไม่ได้เนี่ยเห็นไหมหัวเปียกๆอย่างนี้อันนี้คือกินได้
เอานี่ไงอันนี้
ชิมก่อนว่าเป็นยังไง แต่ว่ามันก็ร้อนอยู่นะเนี่ย
ว้าว เป็นหัวฝักเลย
มันบูดมันแบบกลิ่นมันแบบ มันเสีย
อ้าวก็คือเสียหมด
มันจะออกขมๆอ่ะก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะแหละเนี่ยขนาดลูกนี้ดูโอเคยังเสียเลยอ่ะสรุปว่าไม่ได้แหละไม่ต้องแหละอ่ะ ก็ ไปซื้อที่ตลาดละกัน <laughs> แต่เมื่อก่อนจะคือซื้อออนไลน์แบบนี้มันจะถูกกว่าไปซื้อที่ตลาดไง โอเคก็ไม่รู้ทำไงก็เป็นประสบการณ์ที่แชร์นะคะส้มเต็มบ้านเลยเหม็นหึงเลยโอเคลากันไปก่อนอ่ะนะจ๊ะมาปิดคลิปบ๊ายบาย
แต่ก็มีข้อเสียข้อดีบ้าง
เดี๋ยวน้องหล่น